เด็กน่ารักมาก
อย่าแตะท้องฉัน
โอ๊ย เลี้ยงลูกผู้หญิงเสียเงินเปล่า เอาไป ฉันพนันแพ้อีกแล้ว
นี่คือลูกสาวที่ฉันอุ้มท้องถึง10 เดือนนะ ไม่เอา ฉันขอลองคืนลูกให้ฉันเถอะ
ให้เด็กนี้กับฉันไหม
ให้นายเอาไปเลย
อย่าไปนะ
ช่างมันเถอะนะ
I'm being so เอพ่อค่ะ
โหวาดอะไรของบัตรซบแบบนี้เนี่ย ดูสิยังอยากจะไปทำงานในเมืองอีก แกอยากไปไหนกัน แกนะ แกอยากไปไหน ฉันเตือนแกแล้วนะ อย่าฝันกลางวันไปเลยรู้ไหม เงินเหรอ
ที่บ้านมีเงินแล้วจริงๆไหม จริงไม่ได้ นี่คือเงินเก็บทั้งหมดของเราแล้ว เอาไปไม่ได้
ชุดออกไป
อย่าเอาเงินเรียนเสี่ยวอันไปเล่นพนัน
ไอตัวดี
แม่ตื่นแล้วหรือยังมีอีกไหม แม่ไม่เป็นไร เสียงเป่ารง นี่มันสัตว์ แม่หนูไม่เรียนแล้ว หนูจะพาแม่ไป
ชีวิตแม่มันเป็นแบบนี้แล้ว แต่ของลูกยังไม่หนูต้องตั้งใจเรียนนะ แม่หวังให้หนูประสบความสำเร็จ
แม่คะ หนูสัญญา
นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่มีแม้แต่เส้นในเนื้อเลย นี่มันของให้คนกินได้ยังไง
บ้านเราไม่มีเงินเลยจริงๆ อ่ะ
นี่เธอพูดว่า ฉันไม่มีใช่งั้นเหรอ
ฉันไม่ใช่ความหมายนั่น
พวกแกนี่มันของไม่มีค่า ต้องพึ่งพาฉันอยู่เรื่อยเลยใช่ไหม ไม่มีเงินก็ออกไปขายตัวซะ
เตียง นายยังเป็นมนุษย์ไหม
ไอ้หนูน้อยนี่กล้าด่าพ่อตัวเองได้งั้นเหรอ ดูสิฉันจะไม่ฆ่าพวกแกให้ได้
แม่ดีใจที่หนูปลอดภัย
แม่ตื่นสิ แม่ แม่ แม่เราไปโรงพยาบาลกันเถอะแม่
ไม่ไปเสียเงินเปล่า แคกแคกแคก
แม่เราหนีกันเถอะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราจะถูกเขาตีตายทั้งคู่แน่
ได้ ลูกแอน แม่เดินไม่ไหวแล้ว
แม่ฉันจะแบกแม่ไป ไปกัน
หยุดอยู่ที่นั้น
แม่ แม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องสนใจ แม่ไปเร็ว
ไม่ได้ ฉันทิ้งแม่ไปไม่ได้
ไม่ต้องสนใจแม่แล้ว ไปเร็ว ไม่งั้นเราตาย ไปเร็ว ไปเร็วสิทัซัน อัน ไปเร็ว
พวกแกกล้าวิ่งเหรอ ดูซิว่าจะไม่ตายให้ได้ ยังกล้าวิ่งอีก ดูซิว่าจะวิ่งได้อีกไหม
อันนั้นตื่นสิลูก
ก่อนหมดสติ ผู้ป่วยมักมีอาการหายใจลำบาก คลื่นไส้อาเจียน วินิจฉัยเบื้องต้น เป็นภาวะช็อกจากหัวใจ
อันอันตื่นสิลูก
ไปหาหมอที่ดีที่สุดมา รักษาไม่ได้ ฉันไม่ปล่อยแน่
แม่
อันลูกตื่นแล้ว อันอย่ากลัวนะลูก แม่อยู่ที่นี่นะ
คุณคือใคร
อันอันเธอเป็นอะไรไป แม่คือแม่ของเธอนะ
คุณไม่ใช่แม่ของฉัน คุณไม่ใช่แม่ของฉัน
เธอเป็นอะไรไป ระวังตัวหน่อยนะ คุณไม่ใช่แม่ฉัน คุณจะไปไหน
คุณ
ยืนกันทำไมตามเธอเร็ว
พี่ ไปหมู่บ้านการซีฝั่งตะวันออก
อ่ะ ไม่เคยได้ยินชื่อที่นั่นเลยนะ
โทษก็แถวอำเภอฮุยอานนั่นแหละ ใกล้ตึกสินหะ
อ๋อ คุณหมายถึงตึกใหม่ ตึกใหม่ ตึกซินหอใช่ไหม จำได้ว่าแต่ก่อนที่นั่นเป็นสุสานนะ
อะไรนะ แม่ทำไมเราไม่ย้ายออกไปล่ะ
เมื่อ 20 ปีก่อนที่นี่ยังเป็นป่าช้านะ ปู่ของเธอเป็นคนลงแรง เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เพราะงั้นเราเลยไม่ย้าย
แล้วพ่อล่ะ ครูครับ ตอนนี้ปีอะไร นาแม่วอลินอาทิตย์แจมเสต่ำสุดมอส ปี2000ฉันกลับมาเมื่อ 20 ปีก่อนเลยหรือนี่
อันอัน อันอัน เธอไปทำอะไรมาละ แม่ตกใจหมดแล้ว ร่างกายเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณหนูไม่บอกไม่กล่าวก็หายไปเลย คุณนายเป็นห่วงมากเลยนะ ปีโนเซมแล้ว
ใช่แล้ว
งั้นฉันเป็นใคร คุณคือคุณหนูเซี่ยงอันแห่งตระกูลเซี่ยงไงคะ
อันอันเกิดอะไรขึ้น อย่ามาทำให้แม่ตกใจนะ เรอิวจัดการโรงพยาบาลให้อันอันตรวจร่างกายด่วน ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เชื่อแม่สิ แม่อยู่ข้างๆเธอนะ
ฉันปวดหัวมาก ฉันเหมือนจะจำอะไรไม่ได้เลย
แม่จะพาไปหาหมอนะ อันอันที่รัก
ฉันคือเซียงอันทายาทตระกูลเซียงที่รวยที่สุด
โอ้ย ลูกแม่ ในเมืองเจียงเชียงนี้จะมีตระกูลเซี่ยงที่ไหนอีก เธอคือลูกสาวคนเดียวของพ่อกับแม่นะ เธอคือทายาทคนเดียวของตระกูลเซี่ยง
ฉันคือเซียงอัน ทายาทตระกูลเซียงที่รวยเท่าประเทศ
เด็กน้อยในเมืองเจียงเชงนี้จะมีตระกูลเซี่ยงกี่ตระกูลกัน เธอคือลูกสาวคนเดียวของแม่กับพ่อ และเป็นทายาทคนเดียวของตระกูลเซี่ยง
แล้วตระกูลเซียง ไม่ใช่ บ้านเรารวยขนาดไหนกันแน่
ธุรกิจของตระกูลเซี่ยงครอบคลุมทั่วเมืองเจียงเชง แม้แต่เหรียญที่ตกจากฟ้าก็เป็นของตระกูลเซี่ยง
งั้นแม่ต้องหายแน่เลย ตอนนี้ฉันมีเรื่องสำคัญมากๆ ช่วยฉันได้ไหม
ได้สิตราบใดที่ลูกสบายดี แม่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก ลูกโง่
แม่อย่าไปนะคะ แม่คะ
เจ้าอยู่ตรงนั้น ไอเด็กเนี่ย อยากตามแม่ของแกไปด้วยเหรอ ฝันไปเถอะ ไอ้บ้าตัวไหนกล้ามายุ่ง กล้ามาแตะต้องฉัน
ฉันเอง
ใครนะ พวกนายจะรู้ชื่อท่านหญิงได้ยังไง
ไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร แค่วันนี้ฉันจะพาอยู่ม่านไป
อ๋อ นี่แกเป็นคนที่ผู้หญิงเลวนั้นพามาใช่ไหม ฟังให้ดี วันนี้แม่เทพเจ้ามาก็ช่วยไม่ได้ อย่าหวังพาเธอไป วิ่งมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เพื่อนบ้านใจสินสอดแป๊สแป๊ดถ่ายเรียกแกโดยเฉพาะ เลลี่เก็บข้าวของ แต่งงานไปให้เร็วที่สุด
พ่อครับ หนูไม่แต่ง หนูได้ยินมาว่าอายุเขาเกือบจะเป็นปู่ของหนูแล้ว เขายังป่วยเต็มตัวไปหมด พ่อจะทำแบบนี้กับหนูจริงๆเหรอ
ไอ้ตัวดียังจะมาชี้หน้าชี้นางได้อีก มีคนยอมจ่ายเงินมาแต่งกับเอง กูก็ดีใจแล้ว ไอ้ตัวสังกะตาย เลี้ยงดูเองมาทั้งชีวิต ได้เงินแค่นี้เอง
พ่อครับ หนูไม่เอา หนูตั้งใจเรียนจนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ถ้าหนูแต่งกับเขา ชีวิตฉันพังหมดแล้วครับพ่อ
มหาวิทยาลัยเว่ยๆนั้นมีอะไรดีนักหนา เธอต้องแต่งงานตามที่พ่อจัดให้ ไปเดี๋ยวนี้
รอเดี๋ยว
จะทำอะไรอีก
ยังไงพ่อก็ขายลูกอยู่แล้วขายให้ฉันดีกว่า
จริงเหรอฮ่านี่ลุงอู วันนี้บ้านลุงครึกครื้นดีนี่ พี่หวังมาได้ยังไง ลุงรับเงินสินสอดผมมา ผมมาดูเมีย ผมไม่ได้เหรอ นี่ต้องอุ้ยมาแน่เลย สวยจับใจจริงๆ โอ้ยพี่หวัง โอ้ยอะไร นายเป็นใคร กล้ามายุ่งกับผมเหรอ
เธอคือ โอ้ฉันนึกออกแล้ว เธอไม่ใช่ละว่างที่อยู่ชั้นล่างบ้านฉัน ที่ชอบเหลียเท้าคนอื่นเหรอ
เธอยูวิเกาห่าว เธอรับเงินฉันไปแล้ว ตอนนี้จะกลับใจไม่ได้แล้ว ไม่กล้าครับ พี่หวัง ผู้หญิงคนนี้ต่างหาก ไม่รู้มาจากไหน พายวี่มานไป ฉันเตือนให้เธอรู้ตัวไว้ ส่งยูวี่มานมาให้ฉัน ตระกูลวังของเราไม่ใช่คนง่ายใช่
จะแต่งงานกับยุ้ยมันเหรอ เธอเป็นเต่าขี้เมา อยากกินเนื้อหงใช่ไหม ความสามารถเธอยังดีอยู่ไหม โอ้ย อายุขนาดนี้แล้วอย่าตื่นเต้นไปนะ อย่าให้ตายเพราะโมไปซะก่อน เราจะมาว่าให้ฉัน โมโวจริงๆ เอาอย่างนี้ ดีกว่า ฉันให้คุณ200,000
อะไรนะ200,000ล้อเล่นยังไง นึกไม่เลยว่าหมากนี่จะมีค่าขนาดนี้
งั้นคุณก็รับเงินแล้วนะ
แน่นอน แน่นอนฮี่
ก็ดีแล้วล่ะ ตีมัน
โอ้ยโอ้ย
พอแล้วเงิน200,000นี้ ก็ถือว่าเป็นค่ารักษาล่วงหน้าแล้วกัน ส่วนค่าสินสอดของคุณ ไปทวงจากอยู่เกาเฮาก็แล้วกัน
นึกไม่เลยว่าดันมีค่าขนาดนี้
งั้นเงินส่วนนี้แกก็รับไปแล้วนะ
แน่นอนแน่นอน
ก็ดีแล้ว ลงมือ
โอ้ยโอ้ย
พอแล้ว เงิน200,000นี้ให้เป็นค่ารักษาล่วงหน้าไปเลย ส่วนค่าสินสอดของแก ไปทวงจากวีเกาเฮาเองละกัน ไป อย่าไปกับฉันหน่อย ถ้างั้นเซ็นสัญญานี้ซะ ไม่เชื่อเหรอ ในนี้มี3 ล้าน ฉันจะจ่ายให้ล่วงหน้าเป็นเงินเดือน ส่วนเนื้อหางาน ฉันจะไม่จำกัดเธอ เธออยากทำอะไรก็ทำไป
สาล้าน
เซ็น
ตอนนี้ยูมานเป็นพนักงานของฉันแล้ว ฉันมีสิทธิ์พาเธอไป ถ้าพวกเธอขัดขวาง ฉันแจ้งตำรวจว่าจำกัดเสรีภาพส่วนตัวเธอ หลังจากนี้ ถ้าวันใดวันหนึ่ง ยูมานไม่โผล่มาให้ฉันเห็น ฉันจะยัดความผิดให้พวกเธอทั้งหมด
พูดใหญ่พูดโตขนาดนี้ แกเป็นใครกันแน่
ตระกูลเซี่ยงแห่งเจียงเชง เซี่ยงอัน
คุณเสี่ยงเงินจำนวนนี้มันมากเกินไป ฉันรับไม่ได้
สัญญาดำขาวก็เซ็นไปแล้วนะ เก็บไว้เธอไม่ต้องกังวล
คุณเสี่ยงทำไมคุณถึงเลือกฉันล่ะ
คุณเชื่อในเวรกรรมไหม
อะไรนะ
ฉันว่า ฉันกับคุณมีเวรกรรมจากชาติก่อน
คุณหญิงถึงแล้วครับ
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
เมียวทำตัวเหมือนอยู่บ้าน
อืม
คุณเดินดูรอบได้ตามสบาย เดี๋ยวฉันมาเห่านะ
ได้ค่ะ
เสี่ยวเสีย คุณสามคนตามฉันมา
สวัสดีค่ะคุณ
ทำไมถึงมีขอทานมาอยู่ที่นี่ ยามอยู่ไหน ทำไมปล่อยให้ใครก็เข้ามาได้
นี่สุพึ่งพักกลับมา
ก่อนหน้านี้ อันอันรีบกลับจากโรงพยาบาลก็เพื่อเธอคนนี้แหละ
ท่านผู้หญิงน่าจะใช่
ลูกสาวไปรู้จักคนแบบนี้
คุณอันใจดีเกินไป บางทีอาจถูกคนไม่ดีแอบเข้ามาหลอกใช้
ไปสืบเรื่องเธอให้ฉัน
ได้ค่ะท่านผู้หญิง
ใครจะมาหลอกลูกสาวฉัน ต้องถามมู่ยาจูนก่อนว่ายอมไหม
แม่ชอบผลงานของดีไซเนอร์คนนี้มาก ถ้าเห็นชุดนี้ต้องดีใจแน่
หยุดแตะได้ไง
ค่ะ
เธอรู้ไหมว่าแจ็คกันนี่มีค่า
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ตกใจเพราะคุณ ฉันกลัวคุณ ขอโทษจริงๆนะคะ
หยุดนะ พวกคุณทำอะไรกัน หยุด พวกคุณทำอะไรกัน
อันอันลูกกลับมาแล้ว ร่างกายไม่สบายตรงไหม
แม่ไม่เป็นไรนะ ใครทำ
มีกันอัน แม่เห็นคนแบบเธอมาหมดแล้ว เห็นคนมีเงินก็เข้ามาเกาไล่ก็ไม่ไป แม่ก็แค่กลัวลูกจะถูกหลอก
แม่ยูมานเป็นเพื่อนฉันไม่ใช่คนต่ำต้อยอะไร
โอ้ย อัน อัน แม่ผิดแล้ว ขอโทษนะ ยังยืนงันอยู่ทำไม ไปเก็บตรงนั้นซะ
อายเขาผู้หญิง
ต่อไปถ้ามีใครคุณบอกฉันมาเลยนะ
แต่ฉันไม่อยากให้เรื่องเล็กแบบนี้มาเดือดร้อนคุณ
ในสายตาฉัน คุณเจ็บไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ฉันหวังว่าคุณจะเอาตัวเองมาเป็นที่หนึ่งเสมอ สัญญาได้ไหม
ได้ค่ะ แค่ถูกคุณหนูอันพักกลับบ้านมา ก็คิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ดูเธอสิ เหมือนคนไม่มีหัวคิดเลย ไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีอะไรถึงได้หลอกคุณอันอันให้เชื่อใจได้ขนาดนี้
เราเป็นคนดีกัน จะไปเลียนแบบเธอที่ใช้วิธีต่ำเช้าไม่ได้หรอก เฮ้ย คนใหม่มานี่หน่อย เร็ว เก็บที่นี่ให้สะอาด ไม่งั้นพอคุณผู้หญิงโทษลงมาเธอจะรับไม่ไหวแน่ ไปกันเถอะ กลัวอะไร เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
พวกคุณกำลังทำอะไรกัน
อันอันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมเซียวลี่กับเซียวเซียต้องมานั่งคุกเข่าอยู่ที่นี่ เซียวลี่บอกมาสิ
เราแค่พูดเกี่ยวกับยูมานสองสามคำ คุณหนูก็โกรธจะไล่เราออกแล้ว
พวกคุณนินทาเกินไป ครอบครัวเสี่ยงเรารับไม่ได้
อันอันเซียวลี่กับเซียวเซียทำงานในบ้านเรามาหลายปีแล้ว แม่รู้จักนิสัยพวกเธอดี ตอนนี้ลูกกลับจะไล่พวกเธอออกไป เพียงเพราะคนนอก แม่ไม่เห็นด้วย
ฉันไม่เป็นไร อยู่บ้านคุณก็ต้องช่วยทำงานบ้าง
ฉันบอกแล้วว่าจะปกป้องเธอ ฟังให้ดีเยวีมานคือเพื่อนฉัน ใครกล้าเธอ คือฉันเสียงอัน
พอกันที คุณสองคนออกไปก่อน อันอัน ผู้หญิงคนนี้เสกอะไรให้ลูก ลูกไม่ฟังแม่แล้วเหรอ ไปโรงพยาบาลตรวจอีกครั้ง ไป
โอ๊ยแม่ ฉันไม่เป็นไรจริงๆนะ
อันนั้น